Get away. Get away.
วันนี้หวานจะมารีวิวโซฟาหลังใหญ่มาก ที่เลือกโซฟานี้มาเพราะว่ามันใหญ่จริงๆ เนื่องจากว่าหวานเนี่ยเห็นความสำคัญของการพักผ่อนมาก อยากจะมี feel แบบนอนดูหนังหรือว่าจะใช้นั่งก็ได้นอนก็ได้ อันนี้คือสบายเลย เดี๋ยวจะให้ดูแบบเต็มๆ โซฟานี้นะคะ ความกว้างเนี่ยจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นสองร้อยห้าสิบ เซน ความยาวนะคะ จากข้างหลังมาข้างหน้าคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรเลย สามารถนั่งยืดขาอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ สบายมากๆ จะนั่งหรือจะนอนก็โอเคเลยคือตอบโจทย์คนแบบชอบนั่งอะไรที่แบบผ่อนคลายสบายๆยืดขาเลย อันจริงก็คือข้อดีเยอะมาก ทั้งนั่งทั้งนอนหรือว่ามีแขกมาแล้วแบบไม่มีห้องนอนก็คือ นอนข้างล่างได้เลยทุกคน และมีหมอนขนาดนี้มาให้หนึ่ง สอง สาม สี่ใบหมอนพิงใหญ่อันนี้สองแล้วก็มีแบบหมอนข้างสองตัวโซฟาเองก็นุ่มมากนะคะ สบาย แต่ถามว่ามีข้อเสียไหมมี อย่างเดียวที่หวานรู้สึกว่าเป็นข้อเสียก็คือ มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับใครที่แบบมีคนมาบ้านบ่อยๆ แล้วเขาเป็นคนแบบขี้เกรงใจไม่กล้าที่จะนั่งยืดขาทุกคน ถ้าเกิดแขกที่มานั่งเขาแบบเกรงใจไม่กล้าที่จะนั่งยืดขาใช่ไหมเขาก็จะนั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็ไม่สามารถพิงได้ เพราะว่าพนักพิงมันอยู่ไกลนั่นเอง ใครที่แบบไม่กังวลเรื่องนี้หรือว่าไม่ค่อยมีแขกมาบ้านอย่างหวานอยู่แล้วอ่ะ ลุยเลยค่ะ สบายมาก ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย